ผู้นายนะคิด ผู้นายรับเลี้ยงปลาเลย
ได้
เดี๋ยวก่อน เปิดนี่ได้ก่อนนะ เปิดน้ำได้แล้ว เดี๋ยวตั้งน้ำไปแล้ว
ใส่น้ำมาเต็มเลย
ใส่น้ำเต็มมาแล้ว นั่นน่ะเปิดน้ำ นั่นเทียบน้ำเลย
แต่อย่าไปรูดน้ำ เอานี่ เดี๋ยวเปิดเลย
ไม่นับเลย
ไม่หมดน้ำเลย ไม่ต้องไม่ นับไปได้กี่ตัว
เช็คได้รู้เลย
อัตราการรอดอะไร
ตา 450 ยังโอเคนะ
ใช้ได้
ผม 400 450 ยังโอเค
400 ผมว่าก็ถือว่า แล้วผมโอเคนะ 400 ขึ้นนะ แต่ถ้าปัดแต่ 400 นี่ผมว่าจะอัตราการตาย
ได้อัตราการตายที่เท่าไหร่
ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์เลยก็น่าจะ 80% ตายไป 20 ตาย 20
อัตราการรอดนั้นน่าจะมากกันเลย อัตราการโตไม่มี สู้บ่อดินไม่ได้เหรอ คนละเรื่องเลย เขาบอกว่าปลาดุกมันกินตลอดนะ ซึ่งถ้าไม่ได้ มันเป็นเหมือนปลาเหล็กเนื้อ
ใช่ ปลาเหล็กเนื้อคือกินหมากก็ได้มา
ยุบยิบยุบยิบ โอ้ เรามาถึงแล้วที่เลย
ผมมาที่ร้อย ผมว่าก็โอเคนะ ไม่กัดที่ร้อย ผมว่าโอเค ที่ร้อยที่มันถือว่าใช้ได้ พัน 10% นะครับ 100 500 แล้วก็มาที่ตัว
400 อะเก่งอะตอนนั้น ได้สัก 400 ตัวเก่งอะ
มันต้องปากเขาเลย 50 ตัว นู่นเลย ปากเขาเลย เอ้ย นั่นนู่น 50 50 50.
ไปตาหรอ
อืม เอ็งก็รีบมาดักนี่เลยนะ
ก็ดิ้นตักในตะกร้าได้ไหม
ได้ได้จ้ะ
เราประสบปัญหานะครับผมบ่อปูนนะครับผม โตช้ากว่าบ่อดินเยอะเลย นี่นะครับผม50 ตัว เดี๋ยวผมจะปล่อยลงสระให้ดูนะครับผม มาดูกันครับผม เมื่อกี้ตักมา50 ตัวนะ เห็นไหมเห็นไหม ในนี้50 ตัวนะครับผม โอ้โหเยอะแยะ เลี้ยงบ่อดินดีกว่านะครับผม เห็นไหมเห็นไหม นู่นนู่นกำลังว่ายนะครับผม ให้รอดนะ ให้รอดนะไอ้น้อง บ่อดินจะโตไวกว่านะครับผม บ่อดินโตไวกว่าเยอะนะ บ่อปูนถ้าไม่อัดอาหารให้ถึงจริงๆ นะครับผม ไม่โตเลยนะครับผม แทบจะไม่โต เพื่อนๆ ลองดูกันครับผม โอ้โห บางตัวปล่อยแล้วยังไม่ไปเลยนะครับผม น้องเป็นอะไรกับโคลนนะ โอ้ น้องฝังดินนะครับผม น้องฝังดิน โอ้โห เดี๋ยวผมจะเอาถังไปตักอีกนะครับผม ให้ดูบรรยากาศครับผม เดี๋ยวผมจะตัดไปที่บ่อนะครับผม ให้ดูตอนเอาปลาขึ้นนะ
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 70 89
วันนี้ตายเป็นโล
90 ก่อนเลย
ไม่รู้ตายไปทุกกิน
ย้ายปลาดุกจากบ่อปูนสู่บ่อดิน อีก3 เดือนมาดูกันครับผม โตแน่ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม การย้ายบ่อปูนมาบ่อดิน สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องด้วยนะครับผม ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์เยอะๆเลย <laughs> ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม